สวัสดีค่ะกับลูกศิษย์ผู้ มีโชคดีทั้งหลาย ทั่วประเทศนะคะ และประชาชนทั้งประเทศไทยด้วย ย่า ขอ ส่งเสียง มาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันธงชัยนะคะ ก็จะก่อนอื่นต้องขอรับสารภาพนะคะว่าที่ออกอากาศไป ครั้งที่แล้วนั่นผิดพลาดไปค่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพญามาร นะคะต้องขออภัยต้องกราบขออภัยทุกคนเพราะย่าแก่แล้วนะคะไปจำอะไรผิดๆความจริงแล้ว ที่บอกว่าตอนพระพุทธเจ้า ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ พญามารนี่กลั่นแกล้งท่านมาตลอดจำได้ไหมคะที่ย่าเล่าให้ฟัง พูดไปแล้ว ขัดขวางท่านจนกระทั่งอาราธนาให้ท่านนิพพาน แล้วก็ย่าผิดพลาดไปตรงบอกว่าทำไมพญามารถึงมาแกล้งย่า นะคะก็ได้ข้อมูลมาผิดๆเหมือนกัน วันนี้ก็จะมาขอ ขอขออภัยลูกศิษย์ทุกคนความจริงแล้ว ไม่ใช่ในยุคของพุทธเจ้า ท่านไม่ท่านไม่ได้ทำอะไรท่านไม่ได้เอาท่านไม่ได้อัญเชิญ พระอุปคุปไปปราบพญามารค่ะความจริงแล้วท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเลยท่านนิพพานไปแล้ว ล่วงไปสองร้อยกว่าปี เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะคะ พุทธศาสนาตอนนั้นก็ยังไม่รุ่งเรืองเท่าไหร่นัก ก็กษัตริย์ ประเทศอินเดียเขาแยกเป็นแปดแปดแคว้นใช่ไหมคะ ก็ เกิดแคว้นหนึ่งเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ มี พระมเหสีเอกอัครมเหสีและมีสนมมากมายทีเดียวค่ะนะคะ มีลูกตั้งเป็นร้อย แต่องค์ที่เกิดกับเอกอัครมหา มเหสีนั้นคือพระเจ้าอโศกนะคะ ก็เป็นเป็นลูกชายสองคนเกิดกับองค์ใหญ่นอกนั้น สนมทั้งหลายก็มีประมาณ ทั้งหมดร้อยองค์ นะคะแต่ว่าพระเจ้าอโศกตอนเล็กๆโตขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่โหดร้ายชอบรังแกพี่ รังแกน้อง ท่าทางเป็นคนดุร้ายทีเดียว พระราชบิดาก็เป็นห่วงว่าจะทำให้น้องๆลำบากพอโตรุ่นหนุ่มหน่อยก็เลยให้ไปครองเมือง ออกไปไปเป็นกษัตริย์อยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ พอท่านโตโตขึ้นมาปรากฏว่าพระราชบิดาก็สวรรคต แทนที่จะยก บัลลังก์ให้ กลับยกให้กับลูกสนม ท่านโกรธมากทีเดียวว่า พระราชบิดาไม่ให้ท่านขึ้นครองราชย์ท่านยกทัพมาค่ะฆ่าน้องหมดเลย เก้าสิบเก้าคนเหลือคนเดียวคือน้องที่อยู่ที่ครรภ์มารดาเดียวกันคือเกิดจากแม่เดียวกัน แล้วก็เมื่อครองราชย์เสร็จแล้วความดุร้ายเนี่ยค่ะก็ยังมีอยู่ ได้ไปปราบแคว้นเมื่อก่อนอินเดีย ปกครองแปดแคว้นใช่ไหมคะ ท่านออกไปปราบทีละแคว้นละแคว้นละแคว้น จนกระทั่ง หมดเหลือแคว้นสุดท้ายเขาสู้ตาย เขาไม่ยอมแพ้ คนตายเป็นแสนช้างม้างัวควายก็เตะตายเกลื่อน พอท่านชนะชนะแล้ว ท่านก็ยืนทอดสายตาดูโอ้โหเลือดนองไปหมดมีความรู้สึกสลดใจขึ้นเป็นครั้งแรก ก็เดินคอตกก็กลับเมืองนะคะชนะแล้วยึดได้หมดแล้วรวมเป็นประเทศอินเดียแล้วตอนนั้นเป็นหนึ่ง กลับมาระหว่างทางจะเข้าพระนคร ก็เจอเณรน้อยนะคะท่านชื่อนิโครธ นะคะเห็นลักษณะผิวพรรณ น่ารักรู้สึกว่าเลื่อมใส ก็เข้าไปทักว่าเณรน้อยเณรน้อย เอ่อเอ่อบวชในศาสนาอะไรท่านก็บอกของของพุทธศาสนาใครเป็นอาจารย์ของเณรน้อย ท่านก็บอกว่า ตอนนี้ตอนนี้ย่าขอ ขออภัยไว้ก่อนนะคะ คลับคล้ายคลับคลาว่าท่านอุปลี ท่านเป็นอรหันต์นะคะ ก็บอกแล้วท่านสอนอย่างไร อาจารย์ของเณรน้อยสอนอะไรล่ะ ท่านก็บอกว่าท่านบอกว่า อัตตาหิอัตโนนาความประมาทค่ะ ประมาโทเนี่ยนะคะ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ผู้ที่ประมาทคือผู้ที่ตายแล้ว นะคะ ท่านก็ติดใจเอ๊ะฟังดูแล้วเริ่มใสก็ให้เณรน้อยพาท่านไปกราบอาจารย์แล้วก็ฟังธรรมแล้วก็เลยปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะนะคะช่วยอุปถัมภ์ เลี้ยงพระทั้งหมดนะคะอุปถัมภ์ศาสนาแล้วเผยแพร่ ทำทุกอย่าง แล้วท่านก็สร้างค่ะ ท่านสร้าง พระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แล้วก็สร้างเสาอโศก แปดหมื่นสี่พัน ต้น ระหว่างที่ทำการก่อสร้างเพื่อจะ แพร่แพร่หลายพุทธศาสนานั้นทั่วประเทศอินเดีย มารยังไม่เป็นยังอยู่ค่ะตอนนั้น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง มารก็มาแกล้ง มาแกล้งขัดขวางไม่ให้ทำให้ให้สำเร็จ ก็เผอิญท่านอุปลีเนี่ยค่ะนะคะท่านก็เลยให้ อรหันต์องค์หนึ่ง เอ่อพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ท่านชื่อ เอ่อเอ่อ อะไรนะ โมคคลีมหาเถระ ไปอัญเชิญ ท่านอุปคุตที่อยู่กลางสะดือทะเลขึ้นมาปราบ นะคะขึ้นมาจัดการท่านจับมัดเอาไว้กับภูเขาเจ็ดลูกมัดไว้ไม่ให้ออกไปอาละวาด จนกระทั่งทำสำเร็จ พระเจดีย์และ เอ่อ เสาอโศก ครบแล้วก็มาปล่อยตัวก็เทศนา นะคะเห็นอิทธิฤทธิ์แล้วว่า จริงๆศาสนาพุทธไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยทำร้ายใครก็กลับใจตอนนี้ค่ะแล้วก็ได้ ขอบวชจึงเป็นองค์หนึ่งในอนาคตจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตหนึ่งในสิบ ของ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 มนุษย์นะคะต่อไปอันนี้ขอแก้ข่าวนะคะที่ย่าลุกขึ้นสร้างแม่ธรณีขึ้นมาเนี่ยค่ะเพราะเป็นห่วง ที่จะพูดวันนี้เพื่อให้กำลังใจ พวกเราทั้งหลายและคนทั่วโลกด้วยค่ะ เราต้องสู้ค่ะเพราะเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองเราก็มี ย่าลุกขึ้นทำอะไรนอกพอสร้างวัดเก่าโบราณไม่ทราบอะไรบันดาลใจย่าก็สร้าง ตั้งใจว่าจะต้องทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยยั่งยืนตลอดไป ย่าสร้างเสาอโศกต้นแรก ที่วัดเก่าโบราณจังหวัดชลบุรี ต้นที่สองคือวัดสุวรรณภูมิพุทธยันตี ที่ปากจังหวัดสมุทรปราการองค์นี้สูงที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลก องค์ที่สองที่วัดสุวรรณภูมิพุทธยันตีเนี่ยค่ะหลานชายย่าจบวิทยา วิศวะโยธา ท่านเอาดินไปตรวจไปเรียกช่างมาตรวจวัดดินตรงนั้นแล้วลงเข็มอย่างไร คำนวณไว้อย่างแม่นยำเพื่อความมั่นคงถาวรต่อไปนะคะอภิชาติบุญนาคดีแหละค่ะ ท่านเป็นวิศวกรโยธา ปริญญาโทด้วยนะคะ จบจากเกษตรต้องประกาศซะหน่อย คนนี้เป็นที่พึ่งของย่าด้วยนะคะตอนนี้เรียกมาช่วยงาน องค์ที่สาม สร้างที่วัด ป่าธรรมอุทยาน จังหวัดมหาสารคาม ต้นที่สี่ คือวัดป่าชัยรังสี จังหวัดกำแพงเพชร สี่ต้นอันมั่นคงเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศไทย อุ่นใจได้ค่ะ ย่าเชื่อค่ะ นะคะ แล้วก็ ที่ จะต้อง เอ่อ เอ่อ ระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช พูดข้ามไปนิดนึง นะคะ หลังจากที่ทำสำเร็จแล้ว ท่านก็เลยสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่งคงจำได้นะคะ ย่าพูดไปแล้ว ตอนพระพระองค์นิพพานไปสามเดือน พระสงฆ์ก็เกะกะเกะมะเลกัน อรหันต์ก็เลย ทั้งห้าร้อยองค์ก็สังคายนาครั้งที่ที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็น ครั้งที่สอง ก็ร้อยปีผ่านไป เลอะเทอะกันอีก ก็ทำสังคายนาครั้งที่สอง พระเจ้าอโศกทำสังคายนาสังคายนาครั้งที่สามค่ะ นะคะ และได้ตั้งพระธรรมทูต เก้าสาย ย่าจำได้ว่ามีส่งไปที่เนปาลไป เอ่อประเทศต่างๆจำไม่ได้แต่จำได้ว่าสายที่แปด ได้เดินทางมาสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิก็คือตรงแผ่นดินของไทยที่เราอยู่แต่ยังไม่คิดนึกไม่ ค้นไม่ได้ว่าตอนนั้นเรามีคนไทยแล้วหรือยังมีบรรพบุรุษของเราแล้วยังขึ้นที่ตอนนั้นพระปฐมเป็นทะเลนะคะ สององค์เป็นอรหันต์อัญเชิญพระไตรปิฎกมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงพระปฐมตอนนั้นเป็นทะเลนะคะ สายที่สี่ไปศรีลังกาค่ะ อันนี้ที่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ลืมพระคุณของพระเจ้าอโศกมหาราช เพราะท่านเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาพุทธไปทั่ว และได้ข่าวดีมานานแล้วนะคะ ว่าเนเธอร์แลนด์ ได้ถวายพระไตรปิฎกจะเก่าตอนไหนเราไม่ทราบ เวลานี้อยู่ที่วัดสะเกตนะคะ วัดสะเกต ได้ยินได้ได้ข่าวมา ก็ต้องเดี๋ยวต้องค้นคว้าต่อไปอีก อันนี้เป็นข่าวดี นั่นย่าก็ได้อัญเชิญอีกสักครั้งหนึ่ง เรามาร่วมกันสร้างแม่ธรณีเพื่อปราบ มารนะคะ ลูกน้องมารยังมี และคนตายเยอะแยะเนี่ย พวกสัมภเวสีพวกที่เอ่อล้มตายกันมากมาย ก็ยังไม่มีทางเกิด เพราะ ไม่ได้ตั้งจิต ไม่ได้เตรียมตัวตายกันเลย บางคนก็ไม่ไม่อยากตาย ก็ยังมากมายเหลือเกินวิญญาณเป็นร้อยร้อยล้าน จากการกระทำของผู้ที่ ทำร้ายมวลมนุษย์ได้อย่างทารุณนะคะ ก็เราก็ต้อง อัญเชิญท่านมาสถิต ทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างแม่ธรณีย่าจะไม่รบกวนจะไม่มีการเลี่ยรายจากลูกศิษย์ เป็นเงินทุนที่ย่าเก็บหอมรอมริบไว้ย่าชอบทำบุญค่ะเป็นเรื่องของย่าเพราะย่าอธิษฐานจิตทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้มั่นคง ราชวงศ์จักรีใครจะมาล้มไม่ได้ นะคะใครจะมาทำอะไรก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะคะเสร็จแล้ว เอ่อ ส่วนเงินที่หนูจะมาสมทบ ย่าไม่ชอบเปิดบัญชีมารับบริจาคไม่เอา เพราะเงินคืออสรพิษ ย่าเห็นการเรี่ยรายอะไรต่างๆแล้วมีปัญหา ดูแล้วสมเพช ก็เลย ไปขอบัญชี วัดเก่าโบราณซึ่งย่าทำเอาไว้ตอนที่ เป็นกองทุนวิปัสสนานะคะ ก็เอามารวมและเป็นกองทุนแม่ธรณีแล้วนะคะ ให้ สำรวจไปว่านักเรียนมัธยมหกจบแล้วอยากเข้ามหาวิทยาลัยแต่ยากจนไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนแขนงไหนจะเรียนสี่ปีหกปี หรือเป็นหมอนะคะเราจะเอาพวกเงินที่คุณจะบริจาคนั้นเอาเข้ากองทุนทั้งหมด นะคะแล้วก็ต้องสัญญาถ้าผู้ชายจบแล้วก่อนรับราชการก่อนจะทำงานบริษัทหรือจะไปทำกิจการส่วนตัว ต้องบวชหนึ่งพรรษา ก่อนทำงาน นะคะหนึ่งพรรษาถวายบุญกุศลให้แม่ธรณีกองทุนแม่ธรณีนี่ย่ายังไม่เคยเห็น แต่จะอยู่ที่วัดเก่าค่ะนะคะคุณโอนไป เขารับแล้วแล้วคุณก็แจ้งมาย่าก็จะทำใบอนุโมทนา ส่งไปให้ อันนี้ก็หักภาษีละละนะมันก็เป็นเรื่องที่บางคนต้องการ แล้วก็จะลงทะเบียนไว้ จะมี แม่ธรณีองค์ประมาณสามนิ้ว เป็น ของที่ระลึกศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเราทำถูกต้องตามประเพณีแล้วก็ยังมียันร้อยแปดอย่างที่ยังทุกคนดูแล้วไม่ไม่ไม่รู้ ขอบพระคุณอาจารย์เทพสาริกบุตรที่ท่านค้นคว้าและอยู่ในตำรับตำรา เดี๋ยวนี้การหล่อพระหล่ออะไรต่างๆนะคะสุกเอาเผากินกันเอาเป็นอาชีพอันนี้ไม่ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวจะมีเบอร์บัญชีปรากฏให้ ค่ะทุกคนก็ได้รวมกุศลแต่ถ้าใครทุนทรัพย์น้อยย่าก็เห็นใจเนาะว่าขณะนี้เศรษฐกิจแบบนี้ หนึ่งพัน สองพัน อะไรเนี่ยก็ส่งไป แล้วก็แจ้งมานะคะอันนี้ก็เราก็รับคุณจะได้ร่วมบุญกับแม่ธรณี บุญกุศลอันนี้จะช่วยปัดเป่า โควิดเนี่ยค่ะมันจะรุนแรงขึ้นทุกวัน แล้วก็จะมีหนทางช่วยให้พ้นภัยให้ได้ แล้วไม่ใช่ช่วยแต่ประเทศไทยนะคะ ย่าอธิษฐานจิต บุญบารมีอันมหาศาลความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ธรณี โปรดเมตตามนุษย์โลกนี้ด้วยเถิด ให้หายสูญไปจากโลกนี้เถิด ไอ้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 โรคติดต่อที่น่ากลัวอันนี้แหละค่ะ ขอให้ทุกคนพ้นภัย ตั้งจิตอธิษฐาน และย่าก็ขอเชิญ รับรองนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าวัดเก่าโบราณ ยังไม่มีโควิดเข้าไปเยี่ยมกลายเลย เพราะท่านสวดมนต์ทุกวัน เข้าโบสถ์ทุกวัน ประชาชนก็ไปช่วยกันเอ่อไปนะคะ แต่ก็ป้องกันอย่างดี วันงานนั้น เอ่อ สาธารณสุขจังหวัด แล้วก็โรงพยาบาลของบูรพานะ พวกลูกศิษย์ที่เป็นหมอเป็นพยาบาลจะมาช่วยกันนะคะ ดูแลเช็คกัน รับรองค่ะ แล้วเราก็ต้องระวังตัวตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขาสั่งไว้ แล้วฐานเลิกที่เททองก็คือ ห้าโมงสามสิบหกนาที เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่ามีอาหาร สั่งไปจากกรุงเทพ ข้าวมันไก่เจ้าสัวค่ะ ก็ไม่รู้นะ ก็เสี่ยงกันว่า แล้วก็จะมีชาวบ้านที่ใจบุญ เขาจะเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรมาเลี้ยงตอนเย็น เพราะไม่อยากให้ออกไปหาอะไรทานข้างนอกนะคะ แต่จริงๆแล้ว เอ่อ ตลาดหนองมนก็ไม่มี ละแวกนั้นก็ยังไม่มีใครติด ยังไม่มีนะคะ เราปลอดภัยนะคะ ย่าส่งหลานไป ไปบวช ไป ส่งเหลนไปบวชนะคะ ก็ไปบิณฑบาต ก็ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหา ย่าก็ชื่นใจนะคะ ได้ทำ ได้ทำกุศลอย่างนี้ ขอให้ทุกคนร่วมจิตร่วมใจ ใครไม่มี ไม่มีปัญหาติดธุระ ก็ เอ่อ ทำบุญร่วมกับกองทุนแม่ธรณีค่ะ สวยงามมาก คุณจะได้ไว้เป็นที่ระลึก ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุลกับครอบครัว ท่านเมตตามาก ท่านจะเป็นประธานให้นะคะ ย่าเชื่อค่ะ บุญบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านยังปกปักรักษาคุ้มครองเราอยู่ อธิษฐานจิตให้ดี อย่าลืมว่าเรามีเสาอโศกครบสี่ต้นอันเป็นหลักชัย ให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทุกคนสู้ค่ะ ย่าเคยพยากรณ์ไว้หลายปีแล้วนะ ว่าต่อไปเถอะ คนต่างจังหวัด พวกชาวนาชาวไร่ จะมั่งคั่ง จะร่ำรวย คนกรุงเทพจะยากจนลง เพราะอะไร ฟุ้งเฟ้อนะคะ ฟุ้งเฟ้อ ไม่รู้จักใช้เงิน ไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบนะคะ กระเป๋าแบรนด์แบรนด์เนมอะไรต่างๆ ย่าไม่เคยมี สามีซื้อให้เมื่อตั้ง โอ้ยหลายสิบปีแล้ว ห้าหกสิบปีมั้ง ปีอากาดัง อ่า ใช้จนเดี๋ยวนี้ยังไม่ขาด ก็สะพายไปสอนไปทั่วไปหมด เราก็ไม่ต้องมาใส่เสื้อ อะไรอ่ะหลุยติงตองอะไรพวกนี้ไม่เอาย่าไม่เคย ไม่เคยที่จะฟุ้งเฟ้อแบบนั้น นะคะก็ตั้งเนื้อตั้งตัวมาได้ และก็ เป็นห่วงค่ะเป็นห่วง คนต่างจังหวัด นะคะ ทำไมชอบ ทานเหล้า นะคะ กินกัญชา กินใบกระท่อมยาเสพติด ขอร้องเถอะค่ะรักตัวเองหน่อย รักตัวเองซะหน่อยรักครอบครัว รักวงตระกูลค่ะนะคะคนกรุงเทพเดี๋ยวนี้ฉลาดปลีกตัวออกไปหาที่หาทางไปทำเกษตรย่าดีใจนะคะ ย่าสอนเกษตรอินทรีย์มากับอาจารย์ อาจารย์อาภรณ์ภูมิพันนา ท่านไปเรียนจากเกาหลี ท่านเอาผักบุ้งมาใส่ใส่น้ำตาลแดง นะคะหนึ่งต่อสองหมัก แปดวันสิบวันเป็นปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำผักบุ้ง นะคะเราไปสอนที่ตราด นางพยาบาลเขาก็เอาไปวิจัย ปรากฏว่าเขาเขียนเอาไว้เลยว่า ถ้าผสมหนึ่งต่อร้อยเนี่ยใช้ถูบ้านใช้ล้างชามในบ้านยุงไม่มีแมงสาบไม่มี เขียนไว้ในหนังสือที่ย่าขายนะคะเล่มละร้อยละร้อยตอนนี้ได้ผลแล้ว คนที่มาทำก็หมักนู่นหมักนี่ ให้ระวังนะคะ ไอ้การหมักนี่ก็เหมือนกัน นะคะอย่าส่งเดชนอกครูนอกตำรา เวลานี้เราก็กลัว ไอ้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เพราะสารพิษ ไม่เอาแล้วค่ะนะคะสารพิษไม่ใช่แต่อาหารการกิน อารมณ์ของคนด้วย หายเครียดเถอะค่ะเชื่อย่าเถอะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเราสู้ได้ทุกคนนะคะย่าก็ไม่รู้ว่าจะไปเท่าไหร่กะไม่ถูก ก็บางคนก็กลัวโควิดจนหัวหดไม่ต้องกลัวค่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าคุณชาร์จจักระทำโยคะ นะคะ ไม่ทิ้งรักษาตัวเองทุกวัน ย่ารับรองค่ะ นะคะ จักระทั้งเจ็ดเมื่อมันเต็มที่แล้ว ตามที่ย่าสอนไปมันสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่มีทางติด ลูกศิษย์มาเยี่ยมย่านี่ย่าไม่ได้ใส่หน้ากากนะ ย่าก็คุยด้วยเขาก็อุตส่าห์นั่งห่างๆเขากลัวย่าเพราะย่าไม่ได้ฉีดวัคซีน ย่าไม่ฉีดค่ะ นะคะแล้วก็ไม่ยอมฉีดด้วย เพราะเราก็ไม่ได้ต่อต้านหรอกแต่ว่ากลัว ข่าวต่างๆมันเข้ามาแล้วไม่สบายใจ ไม่สบายใจนะคะ ก็ไม่รู้ล่ะ ถ้าใครเชื่อก็ทำกันไปเถอะ ย่าไม่ว่าอะไร เพราะว่าคงยังไม่ถึงกับออกกฎหมายว่าใครไม่ฉีดนี่จะต้อง เอ่อ มีโทษทาง ทาง ทางกฎหมายนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ ขอร้องสักนิดนึง คนที่ชอบดื่มเหล้า ช่างหากินวันหนึ่งห้าร้อย สามร้อย พอตกเย็นฟาดเหล้ากันแล้ว ตีกันกิน กินเหล้าแล้ว ไอ้สมองมันเสื่อมนี่ ใครพูดผิดหูก็ฆ่ากันอะไรกัน ทำไมคะ ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ เหตุใดล่ะ นะคะ ก็อยากยังอยากจะฝากเลยว่าใครเนาะที่ยังนับถือพุทธศาสนา เป็นสาวกของท่าน ช่วยได้ไหมคะ เมื่อไหร่จะยกเลิกว่าเด็กผู้ชายต้องสวด เอ่อ บวชเนนเล็กๆไม่ได้ ต้องให้จบมสาม สมัยโบราณนี่ย่าไปตามวัดเนนเยอะนะคะ บางคนไม่มีตังก็ส่งลูกไปอยู่วัดได้เรียนหนังสือ และได้อบรมด้วยนะคะ ตั้งแต่เล็กๆ ที่พม่าน่ะ เจ็ดขวบเขาเอาบวชเนนแล้ว เอาโตจนจบมสามถึงบวชได้เนี่ย ย่าไม่เห็นด้วยนะคะ อยากจะกราบเท้าคนที่ออกกฎหมายอันนี้ กราบเท้ายกเลิกเถอะค่ะ นึกว่าคนแก่อายุ เก้าสิบสอง เนี่ย ขอความกรุณา อย่าได้ทำเลย ลูกเด็กเล็กแดงนี่อย่างน้อยเขามีธรรมะ เขาจะได้ไปใช้ตอนโต จะไม่มีการคอร์รัปชัน จะมีฮิริ มีความอาย ไม่คดโกง ไม่คอร์รัปชัน ไม่เอารัดเอาเปรียบคน ไม่ ไม่ฆ่ากัน ไม่คด คดโกงกัน ศีลห้า ก็จะได้คุ้มครองเข้าไป เราต้องการประเทศไทยที่จะต้องรับความเจริญต่อไปข้างหน้า จำไว้นะคะ ชาวอีสาน ชาวต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าคุณรู้จักทำมาหากิน มีที่ไร่เดียวก็มีย่าดูข่าวแล้วชื่นใจ ปลูกผักปลูกอะไรไร้สารพิษ ก็ขอให้รักษาความดีอันนี้ตลอดถึงลูกหลานเหลนนะคะ ก็ให้กำลังใจวันนี้ค่ะ ทุกคนมั่นคง โชคมนุษย์เนี่ยค่ะ ไม่มีที่แน่นอน ถ้าย่ามีกำลังนะ ย่าจะร้องเพลงโชคมนุษย์ให้ฟัง สู้ได้ยิ้มได้เมื่อภัยมา ไม่ต้องกลัวค่ะ เราอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดเจตนาร้ายต่อศาสนาเราก็จะเห็นผล เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เทวดาทั้งหลายปกปักรักษา แม่ธรณีเมื่อสำเร็จแล้วคุณจะเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงอย่างไร ขอความสุขสวัสดี ขอให้ทุกคนพ้นภัยนะคะ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ คิดอะไรที่ถูกต้องขอให้สำเร็จสมปรานความปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน ย่ายังไม่ได้ปิดอันนี้ ย่าลืม